สวัสดีครับพี่น้องปองปายพ้อกันอีกแล้วเนาะท็อปซ่าพาแซ่บครับพี่น้องเนาะกินง่ายอยู่ง่ายกับสไตล์ในท็อปซ่าพี่น้องนี่มีตำบักหุ่งนี่ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง ผัดหมี่ก็มีพี่น้องนะแซ่บยำแดงเนี่ยพี่น้องฝนตกเนี่ย ดอกกระสืออย่างดอกมีแต่ตำบักหุ่งบักหุ่งเหลือก็กินนี่แหละพี่น้อง แซ่บกันเด้อ กับพี่เป้าพี่น้อง เหรอ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้ออืม เรื่องไร โลดเนี่ย ใส่น้ำ ถั่วงอกพี่น้อง ใส่โลด อืมใส่ของกอ ใส่กอพี่น้อง ในฝนตกในพี่น้องบอกแน่เด้อ กินง่ายแบบกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ้านเรา ส้มตำ กินไม่เคยเบื่อกินได้ทุกวันทุกเวลาครับพี่น้อง ไม่เคยเบื่อเลยกับตำบักหุ่งเนี่ย ตามเดิมมีเลย รู้สึกแล้วเนาะ แต่บาทเท่าเลย ครับนี่ครับนี่แต่บักง่ายพี่น้องเนี่ย เอาก็โต๊ะแต่แตกเนาะ มา ใส่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบอล ฝากส่องหน่อยส่องนี้เด้อพี่น้องเด้อสับปากสับจับเด้อ สวัสดีครับ